สำหรับทีมที่ 3 ที่จะไปแข่งในรอบต่อไปแล้วครับ เป็นทีมไหน คู่นี้ครับ มันอีกแน่นอนครับ ทีมสีแดงนะครับ University of Tokyo จากญี่ปุ่น
And on the red team, we have University of Tokyo from Japan, ladies and gentlemen, representing the red team.
ดินแดนที่มีวัฒนธรรมเก่าแก่ ควบคู่ไปกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย กลับมาครั้งนี้ พร้อมหุ่นยนต์สุดไฮเทคเวอร์ชั่นล่าสุด ทีม Robotech University of Tokyo ประเทศญี่ปุ่น
東京大学優勝するぞ。
และแน่นอนนะครับ พบกับทีมสีน้ำเงินไม่ใช่ใครที่ไหนครับ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตจากประเทศไทย
And Japan will be competing against the blue team, and that isธุรกิจบัณฑิต University, the second Thai team.
ด้วยศักยภาพที่โดดเด่นทำให้คว้าแชมป์ประเทศไทย 3 สมัยซ้อน วันนี้ลูกเจ้าแม่คลองประปา ขออวดศักดาชาวโลก มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ประเทศไทย
พวกเราลูกเจ้าแม่คลองประปา Thailand เฮ้
รอ1นาทีในการ set up ครับ
1 minute in setup time.
Set up.
แชมป์ประเทศไทยโคจรมาพบกับต้นตำรับโดเรมอนครับ
ครับสำหรับทีมจากญี่ปุ่นนะครับเราอาจจะดูว่าช้าในช่วงแรกนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องเข้ามาหยิบนะครับกระถางธูปนะครับ2กระถางและต้องย้อนกลับมาอีก1กระถางนะครับ ในขณะที่ทีมจากของไทยเรานะครับ หยิบได้พร้อมกันทีเดียวเลย3กระถางนะครับ แต่ถ้าดูเวลาในการทำลอยกระทงนะครับ จากในวันนี้นะครับเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ สถิติดีมากๆเลยนะครับ ทีมจากญี่ปุ่นนะครับทำสถิติได้เร็วที่สุดเลยนะครับ ในเวลา 1 นาทีกับ 6 วินาทีเท่านั้นนะครับ แต่ทีมจากประเทศไทยเองนะครับ ใช้เวลาไปถึง 1 นาทีกับ 50 วินาทีและ 1 นาทีกับ 44 วินาทีนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าเราได้ดูลอยกระทงเดือนสิงหาแน่ๆครับ
คู่นี้นะครับถ้าดูตามสถิติญี่ปุ่นเป็นต่อนะครับ แต่ว่าเกมในสนามจะเป็นอย่างไรต้องขอเสียงเชียร์จากกองเชียร์ช่วยด้วยครับ
รอสัญญาณ stand by ครับ stand by นะครับ
Prepare for standby.
Stand by.
3, 2, 1.
ใครจะวางกระทงได้ก่อนนะครับ ขอไทยครับกระถางธูปสามกระถางครับมาชนกันอย่างจังครับ กรรมการว่าไงครับ กรรมการบอกว่าให้ใครก่อนครับ กรรมการบอกว่าให้ทีมไทยได้ก่อนนะครับ ไทยวางได้ 18 คะแนนครับ ญี่ปุ่นตามมาครับมาญี่ปุ่นหยิบ 1 ก่อนแล้วก็ค่อยหยิบ 2 นะครับ ไทยนำอยู่ 18-6 ครับ ผมบอกได้ล่วงหน้าครับ คู่นี้ใครขอ retry มีสิทธิ์แพ้ครับ ห้าม retry นะครับ เพราะว่าสูสีจริง ๆ ครับ และก็ตอนนี้ลูกเจ้าแม่กรมประปานำไปแล้วครับกำลังจะได้ 100 ครับ 100 คะแนนครับ และกำลังจะนำกระทงไปวางครับ เร็วมากครับ เร็วมากครับ มาญี่ปุ่นขอ retry ครับ ญี่ปุ่นเสร็จเลยครับ ขอ retry ครับ ทีมไทยกำลังจะจุดเปลวเทียนแล้วครับ
ครับตอนนี้ประกอบกระทงไม่สำเร็จนะครับจากทีมญี่ปุ่นนะครับ
เรากำลังจะเข้ารอบรองชนะเลิศครับ เรากำลังจะเข้ารอบรองชนะเลิศลอยกระท
ลอยกระทง
ง และสถิติเร็วที่สุดครับ1 นาที 4 วินาทีครับ น่าขนลุกจริงๆครับ
โอ้โห